ทุกคนสวัสดีนะวันนี้ผมก็จากช่องคาร์เนาะเกม Charlie in Underworld เนาะโอเคมาอยู่ที่ part ที่ สามจุดสอง เนาะมาลุยกันเลยดีกว่า ดูจากภาพห้องให้ฉันเดาคงเดาว่าเป็นห้องของพระแม่กันนักบวช ทำไมเฮเดียนถึงไม่ทักคิดว่าพวกเราสามารถขุดคุยผ่านสื่อออนไลน์ได้ได้กันนะแบบนี้ไงพวกเราถึงต้องคอยตามเทคโนโลยีให้ทันน่ะ ถ้าเกิดหัวหน้าไม่ได้บอกให้เฮเดียนเป็นเด็กดีไม่ให้ก่อกวนมนุษย์ เฮเดียนคงจะมีบัญชีโซเชียลสักแปดบัญชีไปแล้ว เพราะแบบนั้นหัวหน้าถึงห้ามเฮเดียนเอาไว้ไง มันไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย หัวหน้าพูดชัดเลยว่าเฮเดียนต้องไม่ห่วงสื่อออนไลน์เพื่อประโยชน์ของมนุษย์มนุษย์ ทั้งคู่อยู่ที่นี่ใช่ไหม พอดีผมอยู่ในร่างมนุษย์ก็เลยคุยกับทั้งคู่ไม่ได้ ดอกไม้ชอนอ่าอยู่นี่ เจอแล้ว รออีกเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยูจีนทำอะไรอยู่เหรอ อ่ะเฮเดียนกำลังเตรียมการ ยูจีนกำลังเตรียมการเพื่อกลายเป็นผีอยู่น่ะถ้าเกิดยูจีนปิดม่านแล้วนอนหลับในขณะที่เอาดอกไม้ไว้ในปาก ทาน่ายูจีนอยู่ในร่างมนุษย์แล้วก็กะแล้วจะกลายเป็นผี นี่มันโชว์มายากลหรือไง ไม่ต้องกังวลดอกไม้เฟดของชอนจะช่วยกันน้ำและภูตผีปีศาจทั้งหลาย เฮเดียนการันตี ดูเหมือนว่าเฮเดียนจะดูช่องการขายของมาเยอะเหมือนกัน ฮ่าทั้งสองคนดูสนิทกันจังเลยนะดูเหมือนจะสนิทกันมากขึ้นนะครับเนี่ย เมื่อเรามาพวกเราเพิ่มค่ามิตรภาพในระหว่างที่ยูจีนไม่ว่างน่ะ เลิกบรรยายได้แล้วมาเริ่มค้นหาข้อมูลกันเถอะอ่ะจริงด้วยทีมสืบสวนสื่อออนไลน์มาช่วยแล้วโอเคเราเดี๋ยวก่อนนะผมขอเปิดคอมพิวเตอร์ก่อน พอเห็นเอ๊ะพอเป็นผีแล้วขยับร่างกายยากจังเลย ฉันเริ่มรู้สึกเหมือนนี่มันจะเหมือนบริษัทสีดำเข้าไปเข้าไปใหญ่แล้วนะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไร้ ไร้สมดุลในการทำงานชะมัด ฮะเพราะวันนั้นก็ฟังดูแบบนั้นจริงๆนั่นแหละครับมันไม่ใช่เรื่องน่าขำนะเฟ้ยเป็นผีฟ้องร้องกับกระทรวงการงานก็ไม่ได้ซ้ำแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะการทำแบบนี้ผมจะได้ประโยชน์เหมือนกันยิ่งผมทำความดีในตอนที่มีชีวิตตอนตอนตายผมจะได้สบาย พอคิดแบบนั้นมันก็ไม่ได้ฟังดูแย่สักเท่าไหร่นะครับ นายเป็นคนแปลกจริงๆฮ่าก็อย่างนั้นนะครับ เลิกพูดแล้วขยับมือสักทีพิมพ์ค้นหา และทราบ คำว่าชาลีน่าจะได้ผลนะ อันนี้ผมขอข้ามนะตัวดำๆพวกเนี้ย จู่ๆคนเขาก็ จู่ๆใครหากันแบบนี้อ่ะ ต้องพิมพ์คำต้องพิมพ์คำ keyword เกี่ยวของแบบ เฮเดียนมองที่ตัวฉัน ชาลีกรรไกรแล้วก็ส่องสว่างส่องจ้ะ นี่คิดว่าฉันเป็นลูกดิสโก้หรือไงตัวฉันไม่ได้สว่างแบบนี้ตอนที่มีชีวิตซะหน่อยจริงด้วยงั้นแต่คำว่าสว่างออก ได้เลยค้นหาชาลีกรรไกร โอ้ย พอกันที คำว่ากรรไกรไม่ได้ผลแฮะ ต้องใช้คำแบบไหนกันนะ อืม ใช้ keyword เกี่ยวของความตายน่าจะได้ผลมากกว่าหรือเปล่า งานศพ เอ่อ งานเผา สุสานระลึก แล้วก็แผ่นจารึกหน้าหลุมศพอะไรประมาณนั้นเหรอ รู้ไปทั่วเลยนะ กำลังค้นหาคำว่าชาลี งานศพ งานเผา อุปสรรค แผ่นดิน อ่า แผ่นหินจารึก หน้าหลุมศพ โอ้ เริ่มมีคน เริ่มมีข้อมูลโผล่ขึ้นมาบ้างแล้ว ข้อมูลของแต่ละคนกำลังโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆเลย มีผลการค้นหาอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยแฮะ ผมใฝ่ใช้ keyword เยอะเกินไปแต่ผลลัพธ์การค้นหาก็ออกมาได้เจ๋ง เจ๋งมากเลยชาลี เลื่อนไปเรื่อยเถอะนะได้เลย ให้ตายเถอะ มีอะไร มีแต่อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก่อน หึ เฮเดียนมีอะไรหรือเปล่า เร่งขึ้น โอโอเค ชื่อที่คิดไว้ แอช ชาลี ไล ไลไลลี่ โอลิเวอร์ อันนี้แหละ อ่า อันนี้เหรอ รีบกดเข้าไปแล้วเข้า กดเลย เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน โอโอเค กดแล้วนะ อีกเดือนหนึ่งพวกเราจะได้เจอกันแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังคิดชื่อไม่ออกเลย หมาม้า แม่ของเจ้าหนูนี่เหรอ ชื่อที่คิดไว้ แอช ชาลี ไลลี่ โอลิเวอร์ ขอให้ลูกเกิดมาสุขภาพแข็งแรง เด็กนี่นา เด็กคนนั้นไม่ใช่เฮเดียน เอ่อ เฮเดียน แล้ว เฮเดียนล่ะ ยิ่งแย่แล้ว ดูเหมือนเจ้าเด็กนี่รู้สึก ไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนด้วย หัวหน้าบอกว่า หัวหน้าบอกเฮเดียนให้รอ ถ้าเฮเดียนรอเป็นเด็กดีแล้วก็รอ หัวหน้าบอกว่ามาม่ากับป๊าป๊าจะมาหาเฮเดียน หัวหน้าพูดไว้แบบนั้น เฮเดียน เจ้าหนู ฉันเริ่มสัมผัสได้ถึงความรู้สึกมืดมิดกำลังคืบคลานเข้ามา แย่แล้ว ทุกอย่างคือคำคำโกหก ของในห้องเริ่มสั่นสะเทือน เฮเดียน ฟังผมให้ดี ไม่ เฮเดียนเชื่อฟังหัวหน้าแล้ว เฮเดียนเชื่อฟังหัวหน้าแล้ว เฮเดียนเป็นเด็กดี แล้วไม่ให้มาม่ากับป๊าป๊า ไม่ไปหามาม่ากับป๊าป๊า ถึงแม้เฮเดียนอยากจะเจอพวกเขาใจจะขาด แต่เฮเดียนก็อดทนเฝ้ารอ ผมรู้เรื่องนั้นดี แต่มาม่ากับป๊าป๊าไม่รอเฮเดียน แล้วไปหาเด็กใหม่ เฮเดียนเกลียดเด็กนั้น เฮเดียนเกลียดดราม่าป๊าป๊า พวกเขาไม่ต้องการเฮเดียนอีกต่อไปแล้ว เฮเดียน เด็กดีไม่พูดกันแบบนั้นนะ พ่อแม่เฮเดียนพวกเขาไม่ได้คิดแบบนั้น คนโกหก เฮเดียนไม่ฟังคนและ เฮเดียนไม่ฟังใครแล้ว ไม่เอาอีกแล้ว บรรยากาศรอบข้างเริ่มเหมือนมีเข็มสูบแหลมเข้ามาแทง เฮเดียนไม่รอแล้ว ให้ตาย ให้ตายสิ มันเกิดอะไรขึ้น เฮเดียน เฮเดียนไม่เป็นเด็กดีอีกต่อไปแล้ว เจ้าเด็กนั่นหายไปแล้ว เฮเดียนหายไป เฮเดียนบินออกไปหน้าต่างไปแล้ว ฉันมองเห็นเฮเดียนที่กำลังบินอยู่ บินห่างออกไป เร็วชะมัด พวกเราทำไงดี เฮเดียนกำลังคลุ้มคลั่ง อาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นก็ได้ พวกเราต้องตามไปจับมือผมไว้ เดี๋ยว พอดีฉันจับมือยูจีน ร่างของฉันก็เริ่มลอยตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว เกาะไว้แน่นๆ ว้าฮ่า เอ้อ เหนื่อยชะมัด นะไม่ ผมมั่นใจว่าเฮเดียนเข้ามาในบ้านหลังนี้ โอ้ ฉันจะไม่ ไม่มีตับไตไส้พุง แต่รู้สึกเหมือนกำลังจะอ้วกออกมาเลย นายอย่าไปขับรถนะ เข้าใจไหม รอเดี๋ยวก่อน นั่นมัน หนัก หลังจากนี้เจ้ากระต่าย คนนั้นอยู่ในรูปก่อนหน้านี้ แม่ของเฮเดียน ถ้างั้นคนนี้ก็ กระต่ายนะ ลูกรัก ดูพ่อเขาสิ พ่อเขาคงเหนื่อยมากเลย เดี๋ยวแม่จะอ่านเงียบๆนะ เจ้าหนูตัวนี้ดู เธอทำอะไรอยู่ ดูเหมือนกำลังเล่านิทานให้ลูกที่ในท้องฟังนะ หนังสือของเฮเดียน อือ เฮเดียน เฮเดียนกับหมาม้า เลือกเล่มนั้นด้วยกัน พวกเราเอาไปที่โรงพยาบาลด้วย แต่ว่า เจ้าหนู เฮเดียนนึกว่าเฮเดียนจะไม่อยู่กับพวกเขาแล้ว พวกเขายังคิดถึงเฮเดียน เฮเดียนนึกว่าพวกเขาจะคิดถึงเฮเดียนมาโดยตลอด แต่ว่านะ แต่ว่านะ เฮเดียน ฉันเคยเห็นสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ไอ้พวกกุยเอ้ย เก๋กล้าดียังไง ไอ้พวกนักเลงข้างถนน เจ้าแว่น ครับ เอากรรไกรมาให้ฉัน กรรไกรเอาไปทำไมเหรอ ฉันอาจจะต้องป้องกันนายจากอะไรบางอย่าง มือของยูจีนสั่นระริกในขณะที่เอาเข้าไปหยิบกรรไกรออกมา แต่ว่ามาม่าค่ะมาม่าคือมาม่าของเฮเดียนแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ทำไมมาม่าถึงเล่านิทานให้เด็ก ให้เด็กคนอื่นฟัง มาม่าคือมาม่าของเฮเดียน เฮเดียนเป็นเด็กดีมาตลอด เฮเดียนยอมอดกลั้นใจมาตลอด เฮเดียนรู้ว่ามาม่าร้องไห้ทุกวัน แต่เฮเดียนก็บอกว่าเฮเดียนไม่เป็นไร แต่มาม่าดันลืมทุกอย่างไปเลย ลืมทุกอย่างทั้งหมด เวนทำอะไรกัน เฮเดียนกำลังกลายเป็นวิญญาณชั่วร้ายกำลังกายกันเหรอ นี่เฮเดียนไม่ได้อยู่ในร่างของวิญญาณชั่วร้ายอยู่แล้วอยู่เหรอ ยังครับ ไหนมาม่าบอกว่าพวกเราเข้มแข็งเวลาอยู่ด้วยกันไหนมาม่าบอกว่าอยู่กับเฮเดียนสนุกที่สุดในโลก แต่ว่าทำไมมาม่าถึงมีเด็กคนอื่น เหนือจากเฮเดียน แต่สภาพที่เห็นตอนนี้มันยิ่งกว่าร้านชั่วร้ายอีกไหมเนี่ย ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นครับ เฮเดียนยังไม่ได้ทำอะไรผิด พวกเรายังคุมสติเฮเดียนได้อยู่ เฮเดียน เฮเดียน ไหนบอกว่ารักเฮเดียนมาก ที่สุดเฮเดียนบอกว่าเฮเดียนที่พิเศษกว่าใคร ทั้งมาม่ากับป๊าป๊าโกหก โถเจ้าหนู โถเอ้ยฟังกันหน่อยสิ เฮเดียนคลุ้มคลั่งอยู่ ตอนนี้เขาไม่ฟังอะไรทั้งนั้น แล้วต้องทำอะไรให้เฮเดียนใจเย็นลง ด้วยวิธีไหนเหรอ น่าจะมีวิธีพวกเราทำได้อยู่นะ มาม่าลืมเฮเดียน ป๊าป๊าไม่สนใจเฮเดียน เฮเดียนเริ่มค่อยๆเข้าไปหาแม่ของเขา โถ่เว้ย ต้องดึงความสนใจเฮเดียนให้ได้ เฮ้ย ฉันอยู่ๆเจ้าเด็กนั่น น่าจะได้ให้เขามาสนใจฉัน เฮ้ย เจ้าเด็กจอมซน ไม่ไม่ไม่เฮเดียนไม่ใช่เด็กซนอ่า ถึงดึงดูดความสนใจได้ก็เถอะ ตอน ตอนโดนฉีดยาเฮเดียนไม่เคยร้องไห้เลย แต่นะ เฮเดียนไม่อยากป่วย เฮเดียนทนอยู่คนเดียวไม่ได้ เฮเดียนไม่อยากตาย เฮเดียนทำตัวดีมาตลอด เฮเดียนโกรธแค่ครั้งเดียว ก็หาว่าเฮเดียนเป็นซนทำไม ทั้งที่ป๊าป๊าหาคนใหม่เพราะว่าเฮเดียนคือเด็กไม่ได้ เด็กไม่ดี เหรอ ถ้างั้นเฮเดียนจะเป็นเด็กไม่ดี เฮเดียนจะเกลียดทั้งป๊าป๊ามาม้าแล้วก็เด็กใหม่คนนั้นด้วย เฮเดียนเริ่มค่อยๆเข้าไปหาพ่อของเขา โถ่ยฉันไม่ตั้งใจจะให้ไปทางนั้น แย่แน่ๆ เขาหลับอยู่ด้วย ที่แย่กว่านั้นคือเขากำลังฝัน พวกเราพยายามกันเป็นตายเพื่อจะให้เด็กนั่นกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่เจ้านั่นดันหลับฝันอยู่เนี่ยนะ ทำตัวไฟเกินไปแล้ว ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ผีแต่ต้องคนไปก็ไม่ได้ ไม่ได้ก็จริง แต่ผีสามารถเข้าไปในฝันของผู้คนได้ หยุด อย่าบอกนะว่า อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิ เดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นจริงเหรอ มาม้าป๊าป๊า จะมีความสนุกกับเด็กใหม่ โดยไม่มีเฮเดียนอยู่ข้างๆใช่ไหม เราจะปล่อยให้เขาเห็นภาพเฮเดียนแบบนี้ไม่ได้ เฮเดียนเกลียด ไม่ใช่เฮเดียน เกลียดเกลียดเกลียดที่สุด เจ้ยมันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจริงด้วย เฮเดียนหยุดเดี๋ยวนี้ เอ้ย นี่ลากฉันไปด้วยแล้วเหรอ โอ้ย เดี๋ยว อันนี้คือน่าจะมันอ่าสิบหกนาทีแล้วเนาะ ก็คลิปน่าจะคลิปหนึ่งแหละมั้ง แล้วเดี๋ยวจะต่อ part สุดท้ายพรุ่งนี้ part จบเนาะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เอายาวเท่าไหร่ก็เดี๋ยวเอาเอาให้จบแหละ ตอนนี้สิบหกนาทีแล้วเนาะต้องไปตัดอีกก็น่าจะเหลือสักอ่าสิบกว่านาทีได้เนาะ อันนี้ที่เผลออ่านข้ามมานิดหน่อยเนาะ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวตัด เดี๋ยวตัดทิ้งให้เนาะ จะหยอดจะอยู่ตรงอ่า จะอยู่ตรงไหนนะเป็นนะเป็นนะเป็นนะ อ่ะนี่ไง เฮ้ยอย่าลากฉันไปอีกแล้วเหรอ นั่นแหละ เอาเอาจบตรงนี้เนาะ นี่จบแค่ตรงนี้พอเนาะ อย่าเซฟไว้ และอย่าจำไว้ว่าอยู่ตรงนี้เนาะ อ่าหยุดหยุดไม่ใช่ย้อนบันทึก บันทึกข้อมูลเกม หรือย้อนเออเดี๋ยวผมย้อนแล้วเดี๋ยวมาตรงอยู่ตรงนี้ให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวรีบ speedrun มาตรงนี้เนาะโอเคก็คลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะ ก็เอฟนะหลับเฟียเจอกันใหม่ bye นะทุกคน bye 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 นะ เจอกัน bye